ค่ะ นี่ก็คือ เป็นลูกบัวลอยที่เราปั้นเรียบร้อยเนาะค่ะ ต่อไปสิเป็นขั้นตอน คือเอาก้อนบัวลอย แป้งบัวลอยที่เราปั้นแล้วนี่เอาไปต้ม ไปต้มให้สุกแล้วก็มาต้มใส่กับน้ำกะทิอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปของการเฮ็ดบัวลอยเนาะค่ะ อันนี้คือเราเตรียมน้ำกะทิ น้ำกะทิ กะทิต้มใส่น้ำตาล แล้วก็โรยใบเตยไว้ เดือดเสร็จแล้วเราก็พักไว้ แล้วก็เราสิมาตั้งน้ำสำหรับว่าต้มเม็ดบัวลอยต่อ อันนี้คือน้ำ รอให้น้ำเดือดเด้อค่ะ แล้วเราก็สิเอาบัวลอยที่เราปั้นไว้มาลวก ถ้าเม็ดบัวลอยฟูขึ้นมาลอยขึ้นมาเหนือน้ำร้อนนี่ก็แสดงว่ามัน มันสุก มันจั่งฟูลอยขึ้นมา เราก็ตักเอา ค่ะ อันนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเด้อค่ะ เราสิเอาเม็ดบัวลอยที่เราปั้นไว้นี่ลงไปลวก ค่อยแบ่งลงจ้ะ แบ่งลง แบ่งต้ม แบ่งต้มทีละหน่อยก่อน เพราะว่าเราเฮ็ดหลาย ใช้ไฟแรงเด้อค่ะ น้ำเปล่าเราธรรมดานี่ล่ะ แป้งบัวลอยที่เราปั้นไว้ สิค่อย สิค่อยเห็นแป้งกำลังเริ่มฟูขึ้นมา เห็นฟูหลายจักหน่อย เห็นฟู ฟูโดนจักหน่อย ฟูแล้วก็บ่แม่นว่าสิตักขึ้นโลดเดะค่ะ รอเบิ่ง กำลัง กำลังสุก กะว่ามันสุกพร้อมกันพู้นล่ะ เราจั่งตักออก มื้อนี้สิเป็น อั่น สิเป็น นวดแป้งใส่มันม่วงกับมันสีส้ม เลยได้สองสี แต่ว่าเราสิใช้ ใช้เผือกหั่นเป็นลูกเต๋า ลอยไปในน้ำบัวลอยนำมื้อนี้ สิเป็นชื่อว่า นี่ อันนี้คือมันลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาหมดแล้ว ให้เราค่อยตักออก เอาตะแกรงตักออก แล้วก็เอามาใส่ ใส่น้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ก่อน เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ ตักขึ้นจนเบิดซะก่อนจั่งเอาซุมใหม่ลงต้ม จ้ะ เราสิเอาอันใหม่ลงต้มแล้วบัด น้ำเก่านี่ล่ะ ค่อยเทลง เทลงเลย เออ พลิกพลิกลงเลย ครึ่งหนึ่ง คนจักหน่อยเด้อค่ะ เราเทลงใหม่เพราะว่ากันแป้งติดก้นหม้อ แป้งที่เราเทลงใหม่นี่ นี่หน้าตาที่เราตักขึ้นมา แต่ว่าอันนี้คือยังบ่ทันได้แล้ว เราถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วนี่เราสิเอา เราสิเอา อั่น แป้งที่เราต้มลวกมาใส่น้ำกะทินี่ ไปต้มอีกทีหนึ่งให้เดือด แล้วจั่งพอ แต่อันนี้ยังบ่ทันเสร็จเด้อค่ะ แต่หน้าตาสิประมาณนี้ อ่า พอเราตัก ตักออกจนเบิด เราก็สิใช้หม้อนี้ มาตั้งไฟต่อ จ้า <coughs> เอาหม้อมาตั้งไฟแล้ว ต้มต่อไป จนเดือดแล้วเราก็สิเติม <coughs> บักพร้าวอ่อน กับเผือกลงไปเด้อค่ะ ก็เป็นการว่าเสร็จสิ้น <coughs> นะคะ มันสิเดือดไวจักหน่อยเพราะว่าเรา ตั้งน้ำกะทิต้ม ต้มน้ำกะทิใส่น้ำตาลไว้แล้ว แล้วเราค่อยลวกบัวลอยมาใส่ หม้อกำลังเดือด เราก็สิเท เทเผือกที่เราหั่นเต๋าไว้ ใส่ มื้อนี้เราบ่ได้นวดเผือกใส่แป้งค่ะ แต่ว่าเรานวดมันสองสี มันม่วงกับมันส้ม แล้วเราก็หั่น หั่นไอ้เผือกเป็นลูกเต๋ามาลอยอยู่ในนี้แทน กับใส่บักพร้าวอ่อน ส่ำนี้ล่ะค่ะ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้ว ถ้าผู้ใด ถูกใจ ก็ให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าสิมี อย่างอื่นมาเฮ็ดให้เบิ่งอีก สิเป็นขนมหวานสิเป็นอาหารต่างต่างค่ะ สวัสดีค่ะ